อยู่ใน part ของสาวสวย โดยมีบอดี้การ์ดหนุ่มๆติดตามมาเพียบ ไม่ว่าจะเป็นรุจสิงโต ดิว กันเซน และโตโน่เดอะสตาร์ค่ะ
อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะ say goodbye จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ชนะ bye bye เปลี่ยนฉันไม่ยอมหรอกนะเปลี่ยนใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยที่ช่อง 9 ให้โอกาสพวกเราได้มาถ่ายภาพในปฏิทินปี 2011 นี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ
ครับดีใจครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นครอบครัวของผมนะครับครับก็มี พี่ๆน้องๆนะครับ มีสาวๆนะครับ โอเคครับโอเคครับ
ดีใจมากๆครับ เพราะว่าไม่คิดว่า จะได้ถ่ายแบบอีกแล้วครับ ครับผมด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาเหลือเกินของเราเนี่ยแหละครับ ครับ
แล้วก็จะเห็นพี่ๆดาราถ่ายในปฏิทินอะไรอย่างนี้เราก็แบบอยากถ่ายบ้างแล้วครั้งนี้เราก็ได้ถ่ายก็ดีใจมากครับ
ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกครับที่ได้มาถ่ายปฏิทินนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้ถ่ายกับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆเดอะสตาร์ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ น่าติดตามครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิทินของช่อง 9 นะคะ เพราะว่า ก็จะมีหลากหลายแขนงมากที่วันนี้มาถ่ายกัน อย่างพวกเราก็เป็นตัวแทนของ The Star ได้มาถ่ายในวันนี้ค่ะ
ก็ดีใจที่หมู่เฮาชาวเดอะสตาร์นะครับได้มาเจอกันอีกครั้งนะแล้วก็วันนี้ได้แต่งตัวแต่ละคนดูครับดูอย่างพี่แก้มของผมครับนะครับผม
อันนี้3 ชั่วโมงนะครับ
ใช่ครับผมก็ดีใจครับผมที่ได้มาร่วมงานกันอีกครั้งครับ
ก็ถือเป็นรุ่นพี่นะครับแล้วก็นะเราก็ทำงานมาหลายปีนะครับ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสถ่ายปฏิทินกับช่อง 9 นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะพวกเราก็ ต้องบอกว่าพึ่งพาช่อง 9 มานานมากนะครับแล้วก็ร่วมงานช่อง 9 มาบ่อยมากๆนะครับ แต่ว่านี่เป็นโอกาสแรกที่เราจะได้มีโอกาส ร่วมงานกับช่อง 9 แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าอีกปีหนึ่งนะครับ ทุกคนจะเห็นหน้าพวกเราอยู่บนปฏิทินของช่อง 9 ด้วยนะครับผม
ไม่ใช่แค่เฉพาะเหล่าศิลปินเดอะสตาร์เท่านั้นนะคะ ที่มีรูปในปฏิทินปี 2554 ของโมเดิร์นไนน์ช่อง 9 อสมท ยังมีศิลปินและนักแสดงดาราอีกมากมาย อดใจรออีกนิดไว้มีความคืบหน้าจะมา Update ให้ฟังกันนะคะ
เสร็จเมื่อไหร่